เปิดชื่อเล่นจริงๆของ 8 ดาราสาวสวยที่หลายคนไม่รู้ ในวงการบันเทิงไทยซุปตาสาวหลายคนมักใช้ชื่อในวงการที่ฟังดูคุ้นหู และจำง่ายแต่แท้จริงแล้วชื่อเล่นหรือชื่อจริงของพวกเธอหลายคนอาจไม่เป็นที่รู้จักของแฟนๆวันนี้ เราจะพาคุณไปรู้จักกับชื่อเล่นจริงๆของ 8 ซุปตาสาวสวยที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน 1. อ้ำ พัชราภา หลายคนรู้จักเธอในชื่ออ้ำซุปตาตัวแม่ที่ครองใจแฟนๆมาอย่างยาวนาน แต่จริงๆแล้วชื่อจริงของเธอคือพัชราภาชัยเชื้อส่วนชื่อที่จดทะเบียนตามสูติบัตรคือไข่มุกชัยเชื้อ และชื่อเล่นเดิมของเธอคือแนน ซึ่งเธอเปลี่ยนมาใช้ชื่ออ้ำเพื่อความเป็นสิริมงคล และเหมาะกับภาพลักษณ์ในวงการบันเทิง 2. นิชา ณัฐนิชา นักแสดงสาวมากฝีมือที่หลายคนรู้จักในชื่อนิชา แต่ก่อนเข้าวงการเธอมีชื่อเล่นว่าใบเฟิร์น ซึ่งเป็นชื่อที่แฟนๆหลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนเพราะเธอใช้ชื่อจริงในวงการมาตลอด 3. แอน ทองประสม ซุปตาสาวมากความสามารถที่ใช้ชื่อในวงการว่าแอน แต่ชื่อจริงของเธอคือศรีจันทร์ทองประสมส่วนชื่อเล่นเดิมของเธอคือบุ๋ม เธอเปลี่ยนมาใช้ชื่อแอน เพื่อให้เหมาะกับภาพลักษณ์และการจดจำในวงการบันเทิง 4. ทิวริธิสา ขอเปลี่ยนชื่อแก้เคล็ดอีกคนสำหรับนางเอกสาวที่ใช้ชื่อว่าฉัตรปริยฉัตรในตอนแรก และขอเปลี่ยนชื่อทั้งชื่อจริงและชื่อเล่นเป็นทิวริธิสาลิ้มธรรมหิศรอ่านว่าวริธิสา 5. ลิซ่า แบล็คพิงศิลปินสาวไทยที่โด่งดังไกลระดับโลกในฐานะสมาชิกวงแบล็คพิงชื่อจริงของเธอคือลลิสามโนบาลก่อนหน้านี้เธอ ใช้ชื่อว่าปราณปริยามโนบาล และชื่อเล่นเดิมคือป๊อกแปะลิซ่าเกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์และเติบโตในกรุงเทพเธอเริ่มเข้าสู่วงการด้วยการเป็นศิลปินฝึกหัดของ YG Entertainment และเดบิวต์ในปี 2016 ปัจจุบันนอกจากผลงานกับ Blackpink เธอ ยังมีผลงานเดี่ยว และเป็น brand ambassador ระดับโลกรวมถึงเริ่มงานแสดงในซีรีส์ของ HBO อีกด้วย 6. เนย โชติกา นักแสดงสาวมากฝีมือที่หลายคนรู้จักในชื่อเนย ชื่อจริงของเธอคือโชติกาวงศ์วิลาศก่อนเข้าวงการเธอ ใช้ชื่อว่าโบแววรีวงครุฑเนยเป็นที่รู้จักในบทบาทนางร้ายที่มีเสน่ห์และฝีมือการแสดงโดดเด่น และมีชีวิตครอบครัวที่อบอุ่น 7. ยดานรินยา นักแสดงสาวคลื่นลูกใหม่ที่มาพร้อมฝีมือรางวัลการันตียดานรินยากุลมงคลแจ้งเกิดจากจอเงินสู่จอแก้ว แต่เดิมมีชื่อจริงว่าณธิดาตรีชัย และชื่อเล่นเบน แต่ภายหลังได้เปลี่ยนชื่อนามสกุลเพราะถือเคล็ดเรื่องสุขภาพและช่วยส่งเสริมเรื่องงาน 8. หยาดทิพย์ราชปาล ดาราสาวเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งหยาดทิพย์ราชปาลเธอ เข้ามาวงการมาตั้งแต่เด็กมีผลงานการแสดงมากมายเรียกว่าโลดแล่นในวงการบันเทิงมา 20 กว่าปีแล้วทำให้หลายคนรู้จัก และเรียกเธอว่าหยาดเป็นชื่อเล่นแต่จริงๆแล้วน้อยคนที่จะรู้ว่าหยาดทิพย์นั้นมีชื่อเล่นสุดน่ารักว่าซันนี่ แต่แฟนคลับส่วนใหญ่จะเรียกชื่อเต็มของเธอว่าหยาดทิพย์